นิมิตใหม่เพื่อชีวิต เส้นทางที่จากการให้โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิตก็ตั้งด้วยความรักจากแม่ละวันหัวใจแห่งความฝันวันนั้นได้เป็นจริง เริ่มจากเด็กตัวน้อยในบ้านเล็กจากเด็กน้อยเพียงห้าคนที่มีรักคอยหล่อเลี้ยงเติบโตด้วยหัวใจสู่แสงแห่งความหวัง กลายเป็นร่มเงาใหญ่ให้ทุกคน โอ้เรื่องแห่งโอกาสเป็นที่พักพิงใจ ในทุกเวลาเด็กกำพร้า เด็กที่ขาดความรักที่นี่คือบ้านที่เติมเต็มชีวิต บิดามารันดาและครอบครัวแต่แก่แก่ยากจนขัดสนแต่ไม่เคยหมดหวังมูลนิธินิมิตใหม่เพื่อชีวิตคือแสงส่องทางสร้างคนรุ่นใหม่สร้างอนาคตไทย โอ้ โรงเรียนรักเป็นที่พักพิงใจ ในทุกเวลาเด็กกำพร้า เด็กที่ขาดความรักที่นี่คือบ้านที่เติมเต็มชีวิต บุตรดามารันดาเรียนรู้มูลนิธินิมิตใหม่เพื่อชีวิตสู่อนาคตที่เลือกเอง โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิตสร้างคนดีสู่แผ่นดินไทยโอ้โรงเรียนแห่งโอกาสที่นี่คือบ้านที่นี่คือฝัน มูลนิธินิมิตใหม่เพื่อชีวิตสงเคราะห์เด็กไทยให้ใจมีแสงสว่างตลอดไป นิมิตใหม่เพื่อชีวิต เส้นทางที่จากการให้โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิตก็ตั้งด้วยความรักจากแม่ละวันหัวใจแห่งความฝันวันนั้นได้เป็นจริง เริ่มจากเด็กตัวน้อยในบ้านเล็กจากเด็กน้อยเพียงห้าคนที่มีรักคอยหล่อเลี้ยงเติบโตด้วยหัวใจสู่แสงแห่งความหวัง กลายเป็นร่มเงาใหญ่ให้ทุกคน โอ้เรื่องแห่งโอกาสเป็นที่พักพิงใจ ในทุกเวลาเด็กกำพร้า เด็กที่ขาดความรักที่นี่คือบ้านที่เติมเต็มชี วิต บิดามารดาและครอบครัวแต่แก่แก่ยากจนขัดสนแต่ไม่เคยหมดหวังมูลนิธินิมิตใหม่เพื่อชีวิตคือแสงส่องทางสร้างคนรุ่นใหม่สร้างอนาคตไทย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพงศ์ครับผมอยากได้ของเล่น ลูบิกครับ
สวัสดีครับผมเนธาเทนะครับ อยากได้ของเล่นเยอะๆและอยากได้ของเล่นมิสเตอร์บีของเขา
สวัสดีครับผมชื่อกอเด็ก ผมก็อยากให้พ่อแม่มาเยี่ยมครับ สวัสดีครับชื่อโจครับผมอยากได้ เครื่องบินลูกครับวันเด็กครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายตะลันก็ อยากจะได้รู้ว่าเขาครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุฬาการแซ่ซุ้ง หนูอยากให้แม่มาเยี่ยมค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริลักษณ์ค่ะ หนูอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้วันเด็กค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเดชพงศ์สั่งมาเยอะชั้นม สอง ครับ วันเด็กปีนี้ผมอยากได้อาคารสำหรับรุ่นพี่ชั้นม สี่ ห้า หก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลาล่าค่ะ อยู่ชั้นป .ห้า อยากกินของอร่อยๆอย่างเช่น เค เอฟ ซี ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐชา หนูอยากให้พ่อแม่มาเยี่ยมในวันเด็กค่ะ
นิมิตใหม่เพื่อชีวิต เส้นทางที่จากการให้โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิตก็ตั้งด้วยความรักจากแม่ละวันหัวใจแห่งความฝันวันนั้นได้เป็นจริง เริ่มจากเด็กตัวน้อยในบ้านเล็กจากเด็กน้อยเพียงห้าคนที่มีรักคอยหล่อเลี้ยงเติบโตด้วยหัวใจสู่แสงแห่งความหวัง กลายเป็นร่มเงาใหญ่ให้ทุกคน โอ้เรื่องแห่งโอกาสเป็นที่พักพิงใจ ในทุกเวลาเด็กกำพร้า เด็กที่ขาดความรักที่นี่คือบ้านที่เติมเต็มชีวิต บิดามารดาและครอบครัวตะแก่แก่